สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วเนาะ เป็นร้านค้าพเนจรนั่นเองนะครับผม ก็เป็นลุ้นสกินของเยน่ากับสกินของเอมิลี่นะครับ เป็น Goddess of Luck นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูสกินก่อนเนาะ สำหรับสกินของเยน่าก็จะเป็นสกินระดับ Limited นะครับผม ก็คือสกินนี้นั่นเองนะครับผม
Still my enemy.
ใครที่เป็นเมนเยน่าที่รอสกินนี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับเอมิลี่นะครับ ก็จะเป็นสกินนี้เนาะ เป็นสกินระดับ Limited เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสกิน Goddess of Luck เหมือนกันเลยเนาะ ทั้งสองสกินนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในกระดานของร้านค้าพเนจรเราก็จะมีโอกาสได้รับของตกแต่งของสกินหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมนะครับ เป็นสีเขียวเนาะ สีขาว สีฟ้านะครับผม รวมไปถึงหมวกด้วยเนาะ แล้วก็รวมไปถึงดาบลัคกี้นั่นเอง มันก็จะเป็นของตกแต่งของสกินนี้นั่นเองนะครับผม ในการหมุนกระดานของร้านค้าพเนจรนะครับผม โอกาสที่เราจะได้รับสกินถาวรอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นส่วนรูนอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลูกแก้วอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โทรโข่งอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนประกอบสกินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สำหรับการเปิดกระดานนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง คูปองนะครับผม ก็ไล่ไปเนาะ ครั้งที่สอง ห้า คูปอง ครั้งที่สาม เก้า คูปอง ไล่ไปเรื่อยๆ จนครั้งสุดท้าย สามร้อยยี่สิบเก้า คูปองนะครับผม ถ้าเกิดเราจะเหมาทั้งกระดานเนาะ ได้รับ สอง สกินนี้ ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คูปองนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่เป็นเมนก็ลองมาหมุนกันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมจะหมุนให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางสัก ห้า ครั้งละกันนะครับ ว่าเราจะมีโอกาสได้รับสกินของเยน่าหรือเอมิลี่หรือเปล่านะครับผม ผมไม่ได้เป็นเมนของสองตัวนี้เนาะ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะหมุนจนได้สกินของของทั้งสองตัวละครนี้นะครับผม ก็ผมก็จะมาหมุนเป็นแนวทางละกัน ห้า ครั้งเนาะ ก็ครั้งแรกเริ่มเลยนะครับ หนึ่ง คูปองเนาะ ลองดูว่าเราจะได้อะไรนะครับผม อ่า ได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนั่นเองนะครับผม ครั้งที่สองอยู่ที่ ห้า คูปองนะครับ ได้ลูกแก้ว สอง ลูกเนาะ ครั้งที่สามอยู่ที่ เก้า คูปองครับผม อ่า ได้ชิ้นส่วนรูนอีกแล้ว ครั้งที่สี่มา ยี่สิบเก้า คูปองแล้วนะครับผม เฮ้ย ได้โทรโข่งนะครับผม เกือบได้สกินของเอมิลี่เลยเนาะ ครั้งที่ห้า ครั้งสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ สามสิบเก้า คูปองนะครับผม มาลุ้นกันเนาะ จะได้อะไรไหมนะ อ่า ได้เป็นหมวกเนาะ ก็คือหมวกของเยน่านั่นเองนะครับผม เป็นชิ้นส่วนเอาไว้ใส่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หมุนไปทั้งหมด ห้า ครั้งประมาณนี้ละกันเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเนาะ โอเคครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวกิจกรรมนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็สวัสดีครับ